นี่ฮะ
ได้มานี่ก็เพราะ
กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ยังอยู่ที่วชิระบารมีนะฮะเป็นยังไงครับวชิระบารมีเราสนุกมันฮานะฮะและมีความสนุกตื่นเต้นตลอดนะฮะวันนี้ได้คุยกับทั้งพี่ขวัญวันวานเบียร์วังไสภูและเจ้าของตำนานหลวงพ่อเงินตำนานสมเด็จนะฮะนิยมภูดินดานนะครับ วันนี้ก็มีอันนี้คลิปที่3แล้วนะครับ FC ครับที่วชิระบารมี วันนี้ผมเจอ FC นะฮะ FC ที่บอกว่าติดตามช่องตั๋วเซียนของ แถบพิจิตร มาตลอดเลยนะฮะแต่ไม่สะดวกที่จะคุยนะเนื่องจากเขินอยู่นะฮะหรือว่าเป็นหนี้อะไรใครก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> สวัสดีครับพี่ไม่ต้องคุยกันนะสวัสดีอย่างเดียวนะ
ครับ
ฮะโอเคครับผมนะฮะอ่ะขอดูพระหน่อยนะครับผม นี่นะฮะ FC นะครับผม <laughs> เฮียคังนะนี่เฮียคังนะครับผมสวัสดีครับเฮีย <laughs> เฮียคังก็เขินนะไม่อยากออกกล้องนะครับ นี่นะฮะ มาดูพระ หลวงพ่อเขียวพระบูชาหลวงพ่อเขียวพ่อเขียววัดไหนครับป๋า
วัดบางแพรกครับ
วัดบางแพรกบางแพรกอยู่ไหนครับเนี่ย
บางแพรกเส้นลพบุรีอยุธยา
อ๋อนะฮะนี่ฮะหลวงพ่อเขียววัดบางแพรกนะฮะเปิดเท่าไหร่ครับป๋า
1,500ครับ
1,500นี่ฮะไม่แพงนะครับผมถ้า1,600นี่แพงเลยนะ 1,500ยังต่อได้อีกนะครับ นี่ฮะ แล้วถ้า FC อยากจะซื้อนี่เอาเบอร์โทรได้ไหมพี่
ได้ครับ
ได้นะได้นะนะฮะเดี๋ยวผมก็ ตะล่อมตะล่อมกล่อมพี่เขาคุยกันได้เนี่ยอันนี้พระอะไรครับพี่
อันนี้เป็นพระอู่ทองครับ
พระอู่ทองนะฮะ
แต่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะมันเป็น
ไม่ค่อยสมบูรณ์นะฮะ
มันเป็นงานยุคหลังนะ
งานยุคหลังนะครับผม นี่นะฮะโหดินสวยอะพี่
ครับ
นะฮะ เท่าไหร่เปิดเท่าไหร่ครับองค์นี้
ก็2,000ครับ
2,000นะฮะนี่นะครับผมนี่ฮะ นี่อ่ะมาดูนี่กันต่อนะครับโอ้โหนะฮะหลากหลายมากเลยนะครับเนี่ยมีเต่าด้วยเนี่ย นี่เต่านะฮะโอ้เต่าสวยจังเลยพี่ เต่าสวยมาก
ครับ
ขออนุญาตนะฮะ
ครับ
จะได้แบบขายได้ไงเนี่ย เต่านี่ตีหลวงพ่ออะไรอะพี่
ไม่ทราบที่
เก่าเลยนะเนี่ย FC ครับ
แต่ว่างานแทนงาน
ใครสายพญาเต่าเรือนเนี่ย เขาทำไว้ให้คล้องอยู่แล้วมีห่วงนะเก่าเนี่ยอย่างเงี้ยผมว่านะรอก่อนปี2500นะรอเก่าแบบเนี้ย
เป็นใช่ ห่วงเชื่อมด้วยนะ
ใช่ครับผมเนี่ยเปิดเท่าไหร่พี่เต่าอ่ะ
เอาไป2,500แล้วกัน
2,500นะครับโอ้โหนะฮะไม่แพงนะครับผม นะฮะ เนี่ยนะครับ เนี่ยโอ้อะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้เป็นอะไรอะพี่ลูกอมเหรอฮะ
ลูกอมโบราณ
โอ้ของโบราณนะเปิดไว้ลูกละเท่าไหร่ยังไงครับเนี่ยพี่
เอาลูกละ500
ลูกละ500ทั้งหมดเนี่ยนะ ลูกละ500ละ500นะฮะ FC ครับ ดูกันนะครับผมเนี่ยพระใหม่ก็มีนะครับ หลวงพ่ออะไรครับพี่
หลวงพ่อพัดครับ
หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนโอ
ครับวัดห้วยด้วนรุ่น
้ รุ่นอะไรพี่อย่างเงี้ย
เหนือดวงครับ
เหนือดวงนะฮะ
เหนือดวงรุ่นอาจารย์ลักษณ์สร้าง
อาจารย์ลักษณ์ศรีเกตนะฮะ เปิดเท่าไหร่เหรียญเท่าไหร่พี่
มันเป็นชุดกรรมการขายเป็นเหรียญ2,000แล้ว
เหรียญละ 2,000 นะฮะชุดกรรมการนะครับนะฮะ โอ้โหนี่ฮะอันนี้ราคาเท่ากันไหมพี่
เท่ากันครับ
เท่ากันนะครับโอ้โหสวยมาก
นวะงาน
สวยงามจริงๆนะฮะนี่ฮะรุ่นเหนือดวงนะฮะอาจารย์ลักษณ์ศรีเกตสร้างนะครับผมนี่นะฮะ สุดยอดเลยนะฮะถือว่า โหหลากหลายนะเนี่ยพระของพี่เขาดูเหมือนจะน้อยนะเขาเรียกว่าน้อยแต่มาก น้อยแต่มากนะครับผม นี่ฮะอันนี้สมเด็จพระจารย์โต
ใช่ครับวัดสตือ
รุ่นไหนยังไงครับพี่เนี่ย
วัดสตือครับ
วัดสตือ
ครับไม่ทราบปี
เนื้ออะไรครับพี่เนี่ย
เนื้อนวะแกงเงิน
นวะแก่เงินเลยนะฮะเปิดเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
อันนี้2,500ครับ
2,500นะครับผม 2,500โอ้โทษทีนะพี่นะ สมเด็จอะไรครับพี่
สมเด็จนี่ไม่ทราบชื่อเหมือนกันแต่เนื้อแก่ง
โอ้โห อย่างเงี้ยเปิดเท่าไหร่สมเด็จยังพี่
อย่างนี้ ยังไม่ค่อยมีราคาหรอกครับแต่ว่าถ้ามีซื้อได้ก็400 500ก็มีครับท้องตลาดก็
นะฮะอ๋อไม่แพงไม่แพงนะ FC ครับไม่ใช่ว่าไม่เปิดนะฮะเพียงแต่ว่า
ใช่ครับ มันไม่รู้ที่
ไม่รู้ที่พี่เขาก็ยังไม่อยากแบบ ขายแพงอ่ะ เขาก็ไม่ขายแพงหลักร้อยอะไรประมาณนี้นะ นี่ฮะ โอ้โหเครื่องรางเงี้ย เดี๋ยวหลังไมค์ดีกว่าเนี่ยผมชอบเดี๋ยวต้องถามนะฮะเผื่อผมจะเอาไปทุบ FC นะฮะ <laughs> นะฮะอันนี้ฮะ FC ครับนั่งกันได้เลยนะครับผม นี่นะฮะ นี่ โอ้เนี่ยหลากหลายนะฮะ FC ครับ นะฮะ โอ้โหอันนี้เห็นทำนั่นสร้อยอยู่อะไรครับเนี่ยสร้อยอะไรพี่
มันเป็นสร้อยหินก็เรียกว่าอะไรล่ะพวกแก้วผลึกหินซื้อเข้ามาว่าจะมาทำสร้อย
สร้อยหิน อ๋อ โอ้นะฮะ นี่ ก็ดูกันนะครับ FC ครับนะฮะ เนี่ย พี่เขาเป็น FC ในช่องด้วยนะติดตามตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหขอบพระคุณจริงๆนะ
ได้ข้อมูลเยอะครับช่อง
เนี่ย ครับผม เนี่ย
ทำให้คนกระตุ้นให้คนออกมาเดินหาซื้อ
ออกมาค้าขายนะ
ใช่ครับ
โอ้เรียกว่าช่องผมนี่เป็นแรงบันดาลใจเลยนะฮะให้ออกมานะให้ออกมาค้าขายนะออกสู่สนามนะฮะให้ออกสู่สนามนะครับโอเคโอเคพี่ชาย
ใช่เป็นแรงบันดาลใจ ครับ
ขอเบอร์โทรครับผม
091
091
924
924
5020
5020นะฮะ
ใช่ครับ
อีกครั้งหนึ่งพี่
091 924 5020
add ไลน์ได้เลยไหมเบอร์นี้นะฮะพี่อะไรครับ
ใช่ครับ ที่ชั้นครับ
พี่ชั้นนะพี่ชั้นนะอยู่พิจิตรปะ
ครับ อยู่โคราชครับ
อยู่โคราชนะพี่ชั้นโคราชนะฮะ ส่วนเบื้องหลังเบื้องลึกไว้สะดวกคุยกันเราค่อยมาคุยกันเรื่องการฟุกการอะไรเนี่ยนะพี่นะ
ครับ ครับ
ต้องมีอยู่แล้วนะฮะต้องมีอยู่แล้วนะฮะ
<laughs> ได้ครับ
โอ้โหนะฮะอ่ะอุ้ยลืมดูเลยพยันเลยพี่ชั้น นะฮะ
แบบใหม่ๆครับขายเปล่า
โหแสดงว่าไอเดอะมอลล์โคราชต้องเจอพี่ชันแน่นอนเลยนะฮะนี่ไปเจอกันได้นะเสาร์อาทิตย์หน้านะไปเจอพี่ชันได้ที่เดอะมอลล์โคราชงานประกวดนะแต่ว่าผมไม่ได้ไปหรอกพี่ชันเสียดายมากเลยครับพี่เพราะว่าต้องพาแฟนไปเชียงใหม่นะฮะมีธุระด่วนนะครับผม วันนี้ขอบคุณพี่ชันครับพี่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ นะฮะ เนี่ยนี่ก็เป็นแผงของพี่เนตรนะฮะก็เนี่ยฮะ แกก็ไม่อยู่แผงนะครับ เนี่ยพระบูชาปู่ทงปู่ทวด นะ คลิปนี้คลิปที่3แล้วนะครับ FC ครับ เนี่ย พี่เมธนะฮะ ครับ นะฮะ โน่นฮะ พี่นันลำพูนนะครับก็ยังไม่ไปไหนนะฮะยังไม่หนีนะฮะยังไม่หนีนะครับ <laughs> วันนี้ดีไหมพี่นัน ดีนะดีนะคือวันเนี้ยเมื่อเช้าผมมาในแผงยังหนาอยู่นะ FC ยังหนาใจอยู่นี่ฮะก็มาแผงนี้อีกแล้วนะฮะ ผมลืมชื่อพี่แล้ว
ชื่อเด่นครับ
พี่เด่น เนินปอนะฮะโอ้ พี่เด่นเนี่ยเจ้าของตำนาน ซื้อท่วมขายถูก <laughs> นะฮะพี่เด่นนะครับผม โอ้โหพระพี่เขาเนี่ยอ่ะหลากหลายนะฮะดูพระกองก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยขอเบอร์กันนะพี่เด่นนะ
ครับ
ช่วงหลังมีฟุกอะไรมั้งเนี่ยพี่เด่น
ไม่ค่อยฟุกเลย
ไม่ค่อยฟุกเลยนะ
มีก็ฟุก
มีจะฟุกนะ
ฟุก
ซื้อ3 องค์ 100ขาย3 องค์ 50นะพี่เด่นนะฮะพี่เด่นบอกโอ้โหนั่นนะฮะ เอ๊ะมีคนมาฟิตสมเด็จพี่ด้วยนะองค์นั้นนะเขาบอกว่าจะเอาเท่าไหร่ก็เปิดราคามาเขาเข้าไปคอมเมนต์นะพี่นะ
นะ
แล้วขายไปยังพี่
ยังอยู่
ยังอยู่นะอยู่ในคอไหมพี่
อยู่บ้าน
อ๋อเก็บเข้าเซฟเลยนะเก็บเข้าเซฟเลยนะพี่เด่นนะโอ้โหนะฮะ นี่นะอ่ะมาดูของที่พี่เด่นเอามาวางในแผงดีกว่าวันนี้นะครับผมนี่นะครับผมไล่ตั้งแต่พระองค์นี้เลย อันนี้โอ้เก่ามากเลยพี่เด่นเท่าไหร่พี่
ผมเปิดไป1,000ครับ
1,000นะฮะ เนี่ย โอ้โห ไม่แพงนะ FC เนี่ย1,000พระเก่าๆอย่างนี้นะอ่ะ อย่างนี้แหละครับเนี่ยพี่เด่นพระสยามเทวาธิราช
อันนั้นเอาไป500
500นะ FC เนี่ย โอ้โห นี่อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ที่เขาอะไรนะไว้ อะไรควานช้างอะใช่ป่ะ
ครับ
โอ้โหนะก็เดี๋ยวทักพี่เด่นมานะชอบอะไรก็ โอ้โหนี่ฮะ อะไรนะพี่ขาไก่
มือจิงโจ้
อ๋อมี โอ้ผมนึกว่าขาไก่ผมนึกว่าจะไปต้มแซ่บแล้วนะพี่
ขายน้ำปลาจอกเทศดิ
โอ้เนี่ยใครชอบนะฮะขาไก่ไม่ใช่อะไรนะพี่
จิงโจ้
จิงโจ้นะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นเครื่องรางป่ะพี่เด่น
ไม่รู้เขาทำไว้เกาหลังมั้ง
อ๋อไม้เกาหลังนะฮะ เนี่ยใครคันหลังก็นั่นได้นะฮะ นะเท่าไหร่พี่เด่นเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนั้นน่ะ
ครับ
เอาไป500
โอ้ไม่แพงด้วยไม่แพงนะ500นะ
บอกด้วยอย่าถอดเสื้อเกานะบันไล
ขายทุกอย่างจริงๆบอกอย่าถอดเสื้อเกานะว่าถอดเสื้อเกาไม่ได้เลยนะนี่ มาดูมีดนะ นี่ มีดหลวงพ่ออะไรพี่เด่นเนี่ย
ไม่รู้ที่ครับ
ไม่รู้ที่นะฮะเอาพี่เด่นใช้ให้ดูหน่อย นี่ฮะ นี่ฮะ FC ครับ ดำนะไม่น่าจะใช้งานะ
ครับกระดูก
เป็นกระดูกนะฮะ นะฮะ โอเคครับเปิดไปเท่าไหร่พี่เด่น
1,500ครับ
1,500นะครับเนี่ยฮะ ไม่แพงนะครับผมสำหรับพี่เด่นนะฮะ เนี่ย มาดูกันนะครับผมก็ดูกันไปคร่าวๆนะ FC ครับเนี่ยผมก็จับกล้องนิ่งๆนะสนใจองค์ไหนยังไงก็ ทักทายพี่เด่นมานะครับ เนี่ย ก็เหมือนเดิมนะฮะพี่เด่นก็ยังขายราคาแบบตกควายเหมือนเดิมนะฮะสำหรับพี่เด่นของเรานะพี่เด่นตกควายเนี่ยผมตั้งฉายาให้เลยนะฮะ เนี่ย ผมซื้อของแกฟุกๆไปก็หลายชิ้นนะ ซื้อไป100 200ผมก็เอาไปขาย300อะไรประมาณนี้
เนี่ยได้มาใหม่เนี่ย
<laughs> ไหนพี่ไหนใหม่มาใหม่นะ นะฮะ เนี่ยเห็นมีนี้ด้วยเนี่ยกะลาเลี่ยมเงินด้วยเท่าไหร่เนี่ยพี่เด่นเนี่ย
นั้นเปิด5,000
5,000นี่เริ่มมีของแพงแล้วเริ่มมีของแพงแล้วนะฮะเริ่มมีของแพงแล้วเริ่มขายแพงไปแล้วพี่เด่นนะ คือคนเรานะตกควายบ่อยๆมันก็เป็นประสบการณ์นะพี่นะ
ครับ
มันก็ทำให้เราแบบกาดสูงขึ้นนะพี่
นี่ก็ได้มาใหม่ข้าวไฟ
อุ้ยทามาไว
ครับ
เอาเดี๋ยวคุยกันเองเลยนะทามาไวเนี่ยไม่ต้องบอกราคาแล้วครับเดี๋ยวผมฟังราคาแล้วผมตกใจนะ เนี่ยนะ คุยกับพี่เด่นเองเลยนะฮะผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยองค์เนี้ยนะ นะครับผมคุยกันเอานะ FC นะโอเคนะนี่อย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยอย่างนี้เท่าไหร่พี่
น้ำ1,000
1,000นะฮะ นะฮะ โอ้หลากหลายนะครับผมส่องกันทั้งวันก็ไม่หมดแล้วครับของพี่เด่นเนี่ย
ครับเยอะ
เพราะว่าเหมาทุกวันนะพี่เด่นนะ
ครับ
เหมาทุกวันนะ
ขายไว
เนี่ย ซื้อมาขายไปอ่ะแล้วคลิปเนี้ยกว่าจะลงก็อีกประมาณ3 วันอ่ะเพราะว่าต้องไล่ลำดับมาพี่เด่นนะฮะ นะครับ ก็อะไรขายแล้วก็อย่าว่ากันนะครับ FC ครับนะฮะ
บางทีมันก็ไม่อยู่
ใช่ครับเพราะว่าเราก็ไปหลายที่แล้วอ่ะนะพี่เด่นนะเนี่ย ดูกันนะ FC นะผมก็ จับให้ดูอย่างเงี้ย โอเคพี่เด่นขอเบอร์โทรพี่
087
087
583
583
3477
3477 add ไลน์ได้เลยนะพี่นะ
ครับ
เอาอีกทีหนึ่งพี่
087
087
583
583
3477
3477
ครับ
โอเค FC ตามนั้นนะครับผม
ครับ
นั่นแหละพี่เด่น เนินปอนะฮะขอบคุณครับพี่เด่นครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ